สวัสดีครับ อยู่กับผมตามบีทีดั้มซิ่งครับ เราก็มาชมคลิปที่2ครับ เนี่ยแมคโครลากครับ เบาๆครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นเลยครับ โอ้ยรถไถก็พอรถไถครับทีนี้ เป็นกันหมดครับรถไถก็พอรถไถ
ผ่าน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 เลย นี่น่ะไปได้ไปเลย ไอ้ก๊อฟเป็นยังไงครับ
ปอบเนี่ยปอบเนี่ยเจ้า ทุบตัวล้อมทุบทุบ ตอนทุนรอกันต้อง
โอ้ สำนีวะ
เดี๋ยวเอาขึ้นไปหุ่นดิเอาขึ้นให้มันวิด มันติดล้อแม่นบ่
ไอ้นี่โดนเลยเลย ตากงนะ
นะ
แอร์เราไม่ได้ตั้งอยู่ มันไอ้การเราอยู่นะ
ล้อสอดไอ้ลองกันบ่ไอ้ลองตัวกันไอ้กันเลยคันสี เนาะ
โซ่จะก็เอาได้ไหม ไอ้ลองกัน เลอะแอเกาะมันนี่เขาบื้นเนาะเลอะมันนี่
เพราะเรามีเนี่ย
เลอะมันนี่
เราสร้างผู้ปัญหาลองกัน เดี๋ยวจะแก้ปัญหาครับเพราะว่ามันหลุดหมดแล้วครับ เต้นแอบพันใต้สายตัวนึง ขึ้นได้แล้วครับไอโซละ รถไถก็พอรถไถครับ วันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรครับ
เสียแต่ว่าเสื่อม เอาน็อตสองตัวเสื่อมใจเองเลย
เชื่อมอย่างนี้ไม่มีอยู่แล้วครับ
ต้องถอดหัวมาเสื่อม
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เราจะเกาะข้างล่างแล้วก็จะยกครับ เดี๋ยวแจลองกัน เลอะแล้วไกล เลอะเสา เลอะเสาหนักเลย แอโซ่ แอโซ่ เลอะบนเดียวเลยบนนี้ เลอะเดียว เดี๋ยวปะยาลองดอกกัน เดี๋ยวเราเอาไม้ไว้ค้ำครับ เฮ้ย พี่สาวบ่ ก็ทำอะไรให้อะไร เฮ้ย หลักอะไร เราเถอะ เราเถอะ พี่ สไตล์บ่ เอาว่าเราเริ่มก็ เข้าจะได้ เป็น
เป็น เป็น
โอ้ สไตล์ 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 สไตล์
Bơneng, bơneng, bơlam, bơlam.
เลอะพานละ เลอะพาน ไปแล้วครับ เจ็บเยอะครับ รอบนี้ เห็นได้บ่ เป้ง เป้ง ต่อเถอะ รอ 12 ล้อมาเอากลับบ้านครับ 12 ล้อกำลังมาครับ พอยง พอยง เดี๋ยวเราจะตั้งลำไว้รอ 12 ล้อมารับกลับบ้านครับ เจ็บหนักครับงวดนี้ เดี๋ยวเอาแมคโครดันช่วยเขาก่อน คำบะโบ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ